สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมช่องโตหลงกรุงมีเหรียญห้าสิบสตังค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เรามาดูรายละเอียดกันครับว่ามันเป็นยังไงมีราคาหรือไม่เชิญชมครับ
ครับก็สวัสดีนะครับมาชมด้านหน้าของเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หรือ เขาเรียกกันว่าเหรียญรวงข้าวนั่นเองนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับเหรียญทองแดงผสมสังกะสี นะครับ นะตรงกลางไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับ นะ จะเรียบ นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ปกติเหรียญขอบก็จะมีเป็นรอยหยัก นะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่อง บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับ ฉลองครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาก็ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับอันนี้ถือปกติ นะครับ มาชมด้านหลังนะครับ อืม เหรียญค่อนข้างเล็ก แต่ผมชอบมากเลยนะสีสวยอร่ามนะพอออกมาจะเป็นสีทองเลยนะครับ จะเป็นสีทองเลยนะครับ นะอืม พอโดนแสงมันก็จะสะท้อนหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับมีข้อความบอกว่าห้าสิบสตางค์นะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา และด้านซ้ายก็มี ลายรวงข้าวประดับอยู่นะครับ นี่นะครับ เขาก็เลย เรียกเหรียญนี้ว่าเป็นเหรียญรวงข้าวเลยนะครับ มีข้อความว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ วันที่ประกาศใช้คือยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าสองสามนะครับเหรียญนี้ผลิตออกมาโอ้โหก็ไม่น้อยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านสองแสนหกหมื่นเหรียญนะครับ ผมว่าถ้ามีประชากรทั้งหมดเกือบเจ็ดสิบล้านคนนะครับ อาจจะมีกันทุกคนก็ได้นะครับ ตอนนี้ในมือนะครับ นะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ แต่มีราคาบางช่องนะ สองพันห้าร้อย ถึง สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับนะถ้ามีราคาเขาบอกว่าบางเหรียญ นะครับบางเหรียญนั่นหมายความว่าเช่นเป็นเหรียญพิเศษจริงๆ แตกต่างจริงๆนะครับ ใครมีแบบนั้นนะครับเก็บไว้ได้เลยติดต่อขายตามช่องที่ประกาศรับซื้อได้เลยนะครับ นะแต่นี่คือผมมารีวิวให้ฟังนะครับว่า เหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมีลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ นะแตกต่างกันออกไปแบบไหนนะครับเช่น อ่านี่ผมก็ได้ข้อมูลมาจาก ช่องอื่นๆนะครับ นะ ผมจำช่องแกไม่ได้ละเดี๋ยวจะลงลงให้ในนี้นะครับ นะ อย่างเช่นแกบอกว่า ปอปลา เห็นนะครับ นะ มันสะท้อนไปหน่อย ปอปลาเห็นบอกว่าเป็นตัวปอปลาซ้อน นะตัวอักษรซ้อน นะครับอะไรทำนองนั้นนะนั่นแหละถือว่าเป็นเหรียญ ที่มีลักษณะที่แตกต่างนะครับ นะ เป็นลักษณะเหรียญพิเศษออกไปนะครับ อย่างนั้นถือว่ามีราคา นะครับ นะหรือว่าใครมีลักษณะอย่างอื่นที่ ไม่เหมือนกับเหรียญปกติแบบนี้นะครับนะ หรือผมเห็นสีจะมี สองสีนะครับสีอาจจะไม่ จะแตกต่างกับเหรียญปกติแบบนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าเหรียญนั้นมีราคานะแต่นี่คือผมไม่มีนะนะครับ ก็ มารีวิวให้ พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมช่อง YouTube ได้รับฟังกันนะครับ ใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่มีลักษณะแตกต่างจากเหรียญนี้นะครับ ก็ ถือว่ามีราคาเก็บไว้หรือ จำหน่ายได้เลยนะครับ นะ ก็วันนี้มารีวิวแค่นี้นะครับ นะเอาเหรียญสวยๆมาให้ชม กันนะครับ อาทิตย์ละครั้ง นะครับเอามารีวิว ว่ามีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวรอบหน้าก็จะมีอีกนะครับ อาทิตย์ละครั้ง เพื่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube มีเก็บสะสมกันไว้แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่าง นะครับ ก็กริ้งกลาง คอมเมนต์กันมาได้นะครับสอบถามกันมาได้นะเดี๋ยวจะช่วย แนะนำถ้าใครอยากจะ จำหน่ายใครอยากจะขาย อ่าเดี๋ยวจะช่วย แนะนำได้นะครับ สำหรับวันนี้ช่องโตหลงกรุงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่สละเวลามารับชมเหรียญเก่าๆ เหรียญสะสมนะครับนะใครมีก็เก็บสะสมไว้อนาคตอาจมีราคาแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ กลับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ